พระเจริญจึงพูดขึ้นว่า หลวงพ่อครับ ผมสงสัยจริงๆ สงสัยมานานแล้วด้วย เห็นจะต้องขอความเมตตาจากหลวงพ่อ ช่วยหายสงสัย ขี้สงสัยจริงนะเรา เอาละจะถามอะไรก็ถามมา ภิกษุวัย66กล่าวอนุญาต คืออย่างนี้ครับ ผมสงสัยเหลือเกินว่า เวลาที่ของในโรงครัวหมด แล้วโยมท้วมมาบอกหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่เคยให้ไปซื้อเลยสักครั้ง ได้แต่พูดว่า เดี๋ยวเขาก็เอามาให้ แล้วก็มีคนเอามาให้จริงๆ โดยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ ผมตั้งข้อสังเกตมานานแล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ หรือว่าหลวงพ่อมีคาถาเมตตามหานิยม คาถาเมตตามหานิยมที่เธอว่าน่ะ เราไม่มีหรอก มีแต่คาถาแผ่เมตตาเฉยๆ มันอยู่ที่จิตนะ ถ้าจิตเรามีเมตตา เราก็แผ่ออกไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้เขามีความสุขความเจริญ เมื่อมีเมตตา จิตก็ดี เมื่อจิตดี นึกอะไรก็ได้หมด นึกเงินก็ไหลนอง นึกทองก็ไหลมา มันสำคัญอยู่ที่จิตตัวเดียวเท่านั้น ท่านย้ำ แบบนี้ถ้าใครอยากได้อะไรก็แผ่เมตตาไปใช่ไหมครับ พระหนุ่มถามอีก มันก็คงไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะ เอาอย่างนี้ เราจะยกตัวอย่างให้เธอเห็นง่ายๆ สมมุติว่าเรามีเงินแสนโกด เราอยากจะทำบุญสัก10 โกด